สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับบ้านล้านย่า อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิอันนี้อยู่ในเมืองจัตุรัสด้วยครับ ในอำเภออยู่ บ้านฮาดหญ้าเนี่ยถ้า จำไม่ผิดไอ้มาเรียนเองนี่ไหนประมาณหกเจ็ดเจ็ดเที่ยแปดเที่ยแล้วมั้ง แต่ผมรู้ว่าตอนหมอลำใหญ่เนี่ยเพื่อนที่ให้ผมตั้งผมนอกเลย
อืม
อะไรนะวะไม่รู้เลยไหม
อืม ไอ้น้ำซอยน้ำเสยสิเราก็ม้วนนะ อ้ากระบวนยาวเติบโตแง่ไปทางพุ่นเราอ้อมไปฮอดบักไก่วะ คนแยกกันหลายดอกมือแรง เออ
ในพี่น้องเบิ่งชัยภูมิกระมวลกันได้เยอะ
ล่ะรถแห่พาทางที่หลาย
อ๋อแสดงว่าเขาบวชเงาเติบเนี่ย อันวัดที่เขาไปเล่นนะเด้ที่กักตัดจิงโก้เนี่ย ตัดสามจริงรถพังสามคัน ขนาด พอแล้วเนี่ย ไปเล่น วงเด่นเนี่ยนะ สามสามสี่วง ว่าแต่กูเลยลืมชื่อมัน
โอ้
อย่างวะ
คนทางน้ำที่แหละเนาะ
ไปเฮ็ดเนี่ย
แต่เราปิ้งน้ำไป
มีป่าเนี่ยน่ะ
นี่
เป้งน้ำบ่มา
ปิ้งน้ำปิ้งน้ำไปหาหมองกัน
เป้งน้ำที่เอาหาปลาซุ้มยุ่งถึงนี่แหละ
อืมบ่หรอกมั้งต้องเอาไปเพิ่ม พอแกใส่น้ำก็คือ โอ้มีธงไปวัดใดเนาะนะ
นี่บ้านสีมาบ้านตลาดเที่ยวลงนี่แหละบ้านสีมา
วงไหนวงทำบุญ
สีมาบ้านตลาดไปนั่นแหละ
อ้าวหลายวงดอกหลายกันนายดอกเอ้า
ไปครับพอสะพาน เกรงใจนะ
เรื่องกันใหญ่เข็มไปแต่ขี้ทุกอ้อยทุกมัน
ไอ้ตุกไอ้ยาเนี่ยซื้อมาแสนสอง
ห่วยไหม
ขายไปเองนะสี่หมื่นเนาะ
ได้ไหม
ขายไปบ้านรถจับไป
จะเห็นเนี่ย
เออไปแห้งสี่หมื่นแล้วน่ะซื้อมาแสนสองอ่ะ แกไปชี้หม่อมเนาะลงของห่างหลายแก หงายห้องเนาะ
ไปท้องนะ
คนบ่ตายว่าคนนอนเหยียดกันหนึ่ง
ดีแต่รถประทับเนาะ
เออรถบ่ทับแกนอนอยู่พวกโจรไปตายแล้วไอ้ยาตายแล้ว แกก็นอนฟังบอกโจบอกกูได้ยินมันว่ากูตายแล้วนะ แกนอนที่ไหน ผมขับรถนะลงมาไหลนอนเหยียดกันหนึ่งเนาะ
ขี่รถเนี่ยขี่รถ
ตุกๆเมาอ่ะ เมาแล้วซิ่งนะ
จะได้เปออกมาซะเนาะ ได้ที่วะนะ
เล่นมาก็ซึมซึมเนี่ยโอ้ป่าบอลอีกแล้วมั้ง
เออไอ้นักเดี๋ยว ยา
อะไรยาจะเรียกกันดิ
เออยาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขา เขาเอาละ เมาลงมากินรถนะงั้นงั้นเหรอรถ
เมื่อนั้นที่คนหลายๆเขาไปเล่นบ้านเอียงวะเที่ยวหมุนหมุนปลามาเมื่อนั้น
เรียนมาจากไหน
จตุรัส บ้านอย่างน้อนะ
มัน
เสียยาไปบ่มาบ่มือเลี้ยงเหรอ
ลำไอ้นั่น ไอ้ ลำเพินโชว์มีงานป่ะล่ะ
ว่ามีมือน ข้างๆมือนบ่ไก่แต่เขาเนี่ยมือน่ะ
มื้อนี้บ่มีเนี่ย
บ่รู้ มีอย่างนี้ เราเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวเนาะ โอเค แต่มือน่ะเล่นบ่ไกลจาก ดูเขาวงหนึ่งกับวงสอง สิบกิโลสิบกิโลหรือยี่สิบโลนี่แหละ อยู่สารคาม
ทางงานฟรีบ่มีหยังเพราะมันอยู่ในช่วงเทศกาลอยู่เขา คนหลายอยู่ดอก
งานบวชผมบ่ค่อยเห็นมีคนบวชว่ะ เอ๊ะดอกหน้าดอกคูณ เออเออเออ ม่วนกันไป โอ้มาก่อนตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดที่ตังเบิดแล้วเนาะแต่กรุงเทพมันก็ได้
เปิดแล้วเฉียวกลับเฉียวกลับแล้วตอนนี้
บ่เกี่ยวดอกอีขอเงินแม่เงินพ่อไปบ้านไปกรุงเทพคือเก่าน่ะ
คิดฮอดย้ำเจ้าของไปเฮ็ดงานกรุงเทพกันละ ว่ากินเหล้าสีอยู่สามมื้อแรกว่ะ
มาที่นี่มากินเหล้าขาวติ
ขอตังขอตังแม่กลับบ้านก่อน กลับกรุงเทพครับ
เรื่องบอกข่าวสารขาดในพันร้อยบ่อชิ้นนะ
เออเบียกอะ
ขันบอกแบบขันบอกมาเขาคนต้องไปซื้อกินนะ เราดูไปเช่นนึงแม่เอ้ยอายก็อยากอายเนาะ
เด็กเด็กน้อยสมัยนี้มันหนักบ่เป็นนะมั้งนี่บ่คือสมัยผมดอก
เออสมัยนี้บ่แบกแล้วเออสมัยนี้บ่แบกแล้ว
ไม่อย่าง ไม่อย่างก็
สมัยนี้มันบ่แบกแล้ว ข้าวสารเนาะ
แบกไปขายดิ
เบียก
ผมว่าอันเอาไปกินข้าวกรุงเทพอ่ะ
เออ
เอาเอาใส่ท้ายรถเอาไปอ่ะ
ว่าเราใช้บ้านรถทั่ว
สมัยก่อนแบกครับ
แบกข้ามกัน
หารถเออ
ไม่ขี่รถนี้เนี่ย
ใส่รถโดยสารดิ
เออถ้ารถโดยสารแบกครับสะพานลอยมาเลย
ว่าเขาไม่ได้
อันนี้เป็นหม่องจอดรถนะมั้งนี่เนี่ย
ว่าไปซื้อ
ไปจอดโรงเรียนสิปะ เอาไปปักไฟเนี่ย
เอ้ยป้ายของผู้ใด
โอ้ยบ่หอดทางเลย
ผมมีป้ายวงเขาเลย
เออกินมีคนหนาว
นึกว่ามันฮอดแล้ว บ้านผมไหน ท่านได้เบิ่งหมุดเลยวะเขาเรียนวัดไหนวะเนี่ยวัดเก่าที่เขาเข้าไปเรียนตอนนั้น
วัดยังอยู่นาน ก็คือ แต่ไอ้ เอ๊ะวัดนี้คุ้นๆวะเนี่ย แต่มาเล่นของผู้ใดวะเนี่ย
เดี๋ยวมัน
เอามาเล่นของ
วันนี้เขาก็เล่นเนี่ย
เอามาเล่นของฟ้าแม่นบ่
ไอ้วง
เงี้ย
ไอ้มาตกน้ำเทียน
เงี้ยพูด
อ้าวเรามื้อนี้เขาเล่นใส่เนี่ย ไม่เห็นมวยหรอ นี่หรอ
ใส่ ใส่ก็เล่นน้ำกันต้น พวกเราเอารถดับ
โอ้เปิดสติ๊กเกอร์มาแล้ว
รถดับเพลิงมา
โอ้รถดับเพลิงเนี่ย
อาจูนั่งแบบอยู่บ้านก็โอ้เป็นตะมวนเนาะ โอ้ คิดฮอดอยู่บ้านไอ้ดาววะ อยู่บ้านไอ้ดาวในเมืองนี่
เขาอยู่ใส่วะ
จอดหาตำแหน่งครับ เลยวัดดือ
ตาม ตามที่จะนี่เลย
ไว้เลยวัดดือเลยหาหมุดพิกัดดิ
เด้ว่าแม่นเขาปักในหลายกลุ่มเลยหรือวะ
จะถึงจุดหมาย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว เขาได้อยู่นะวะ เขาได้อยู่วะ มาเตรียมเนี่ย
อ่าได้
เตรียมนี่เขาได้วะ โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เล็งตั้งห้านให้เพื่อนกันบัดเนี่ย